สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมจะนำเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งนะครับนำมาพูดคุยกันนะครับ นั่นก็คือ อิ้นคู่นะครับ อิ้นคู่ ชุดเนี้ย เป็นของ ครูบา บุญมานะครับ แห่งวัดสามัคคีธรรมจังหวัดลำปางนะครับท่านครูบาบุญมาเนี่ย ท่านก็ได้ละสังขารไปแล้วนะครับ เมื่อวัย 93 ปีนะครับพรรษาที่ 73 นะครับ ของครูบา รูปเนี้ย ท่านจะเป็นศิษย์ที่ ศึกษาวิชาอาคมมาจากพระเกจิอาจารย์ทางสายเหนือเนี่ยหลายๆรูปเลยนะครับ แล้วก็ท่านก็จะ ปฏิบัติ ตามรอยของครูบาเจ้าเกษมเขมโกแห่งสุสานไตรลักษณ์นะครับ จังหวัดลำปางเนี่ยแหละครับ ท่านจะยึดถือแล้วก็ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะครับ สำหรับเครื่องรางของขลังชุดเนี่ยก็คืออินเนี่ยแหละครับ ท่านจะสร้าง มาในปีพ.ศ. 2558 นะครับ จำนวนการสร้างเนี่ยก็จะน้อยมากๆเลยนะครับ ของผมเนี่ยจะมีเก็บไว้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น เนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดลมดำแล้วก็ เพ้นทองนะครับ รุ่นนี้ก็จะ ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ แต่ว่า ก็จะไม่ได้ออกมาเป็นทางแนวโป๊แนวเปลือยอะไรมากมายนะครับ ก็จะมี ผ้านะครับ มีผ้าปิดบังร่างกายอยู่ แต่ก็เป็นรูป หญิงชายกอดกันนะครับกำลัง ร่วมรักกันอยู่เนี่ยแหละครับ สำหรับวัตถุมงคลชุดนี้ก็ เป็นชุดที่เรียกว่า สร้าง มาได้อย่างเข้มขลังเลยนะครับเป็นรุ่นเบญจภาคีนะครับเครื่องรางของขลังล้านนา สำหรับชุดนี้นะครับก็ใต้ฐานเนี่ยก็จะอุดด้วยมวลสารสำคัญนะครับก็คือ ว่านดอกไม้ทองนะครับแล้วก็ ผงนางอกแตกนะครับ ก็ สองสิ่งเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสุดยอดของ วัตถุอาถรรพ์สายเสน่ห์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สำหรับว่านดอกทองเนี่ยก็เน้นด้านมหาเสน่ห์ที่ เข้มข้นเข้มขลังมากเลยนะครับก็ จะหายากอยู่เหมือนกันนะครับว่านดอกทองเนี่ย เมื่อนำมาผสมคลุกเคล้ากับผงนางอกแตกแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางของขลังด้านมหาเสน่ห์ ที่ ไม่มีใครเทียบทานได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีประสบการณ์ที่มากมายอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับอิ้นคู่เนี่ยก็จะเน้นทางด้าน เมตตามหาเสน่ห์เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ ใครเห็นใครหลงใครเห็นใครรักใครเห็นใครทักหรือว่านำมาเลี่ยมห้อยคอเนี่ยจะเป็นสุดยอดแห่งเสน่ห์มหานิยมเลยนะครับ สำหรับนำไปค้าขายก็ได้นะครับค้าขายดีเงินทองไหลมาเทมานะครับ สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้ นี่นะครับนี่จะเป็นกล่องนะครับเดี๋ยวถ้ามันไม่ชัดเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้หน้าจอให้นะครับ สำหรับอินเนี่ย ก็จะโดดเด่นมากทางด้านเสน่ห์มหานิยมนะครับใครที่ไม่เคยใช้เนี่ย ผมก็อยากจะแนะนำให้ใช้นะครับก็รู้สึกว่าจะใช้ดีนะครับทางด้านคู่ครองหรือว่าอะไรเนี่ย ที่เป็นเสน่ห์เป็นเมตตาเนี่ยก็ใช้ได้ดีนะครับสำหรับคาถาเนี่ยในคลิปนี้ผมก็จะไม่บอกแล้วนะครับก็จะไปย้อนดูในคลิป ที่ผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ก็ย้อนดูกันได้นะครับคลิปนี้ผมก็จะมา เล่าเรื่อง อิ้นคู่เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย อิ้นคู่เนี่ยเป็นเครื่องรางของขลังที่ ชาวล้านนาหรือว่าชาวเหนือเนี่ยเป็น ที่นิยมชมชอบกันมากเลยนะครับแล้วก็ ต้นตำรับการสร้างเนี่ยก็ส่วนมากที่เห็นก็จะ ทางสายเหนือเนี่ยจะเยอะเลยนะครับสำหรับอินเนี่ย กรรมวิธีการใช้การบูชาก็สามารถนำมาคล้องคอห้อยที่คอได้นะครับเป็นเสน่ห์มหานิยม ที่สุดยอดเลยนะครับ สำหรับ คู่ครองเนี่ยที่เป็นสามีภรรยากันแล้วเนี่ยอยากให้สามีรักอยากให้ภรรยาหลงเนี่ย ก็จะมีวิธีการใช้นะครับก็คือ นำอิ้นเนี่ยแหละครับ มาไว้ ใส่ไว้ใต้หมอนนะครับ ใส่ไว้ตอนนอนเนี่ยว่าใส่ไว้เป็นประจำแหละครับหรือว่า ตอนที่เรา มี ร่วมรักกับ คู่ครองของเราเนี่ยก็ นำมาใส่ที่ ใต้หมอนได้เลยนะครับอันนี้จะทำให้ คู่ครองของเราเนี่ยรักเราหลงเรามากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่า ก็ต้อง ดูที่ตัวเราด้วยนะครับเราต้องทำตัวให้ คู่ครองของเราเนี่ยรักแล้วก็หลงนะครับ การทำตัวให้คู่ครองรักหรือว่าหลงเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ สำหรับ คนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยเวลาร่วมรักกันเนี่ย ผมก็จะ มี ประสบการณ์นิดๆหน่อยๆมาแนะนำให้ท่านลองไปใช้ดูนะครับ เอาสำหรับท่านหญิงก่อนนะครับ ที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยเวลาร่วมรักกับสามีเนี่ย ก็ น่าจะมีวิธีปฏิบัติอย่างที่ผม จะกล่าวให้ได้รับฟังเนี่ยนะครับก็คือ เวลา สามีปฏิบัติกับเราเนี่ยอาจจะมา เล้าโลมเราหรือว่าอะไรเราก่อนที่จะมี การร่วมรักกันเนี่ย ก็ควรจะ มีเสียงร้องครวญครางบ้างนะครับ สักเล็กๆน้อยๆนะครับพอเป็นกระแสนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นอารมณ์ของ คู่ครองของเรานะครับหรือว่าสามีของเราเนี่ยแหละครับ การร้องเสียงครวญครางเนี่ย ผมว่าเนี่ยมันก็จะสร้าง แรงจูงใจแล้วก็กระตุ้นอารมณ์ของคู่ครองของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ เวลาสามีเราเล้าโลมอะไรเนี่ยก็ อย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ กลิ่นกายของเราเนี่ยครับก็อาจจะอาบน้ำแล้วก็ทำความสะอาดให้ดีแล้วก็ ขอให้หอมทั้งตัวเนี่ยก็จะดีที่สุดนะครับก็จะเป็นเสน่ห์ของหญิงเลยเนี่ยครับ การทำความสะอาดตัวก่อนที่จะร่วมรักกับ สามีของเราเนี่ยแหละครับหรือว่าคู่ครองของเราเนี่ยแหละครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับประสบการณ์ เรื่องผู้หญิงเนี่ยผมก็มีมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะสมัยหนุ่มๆเนี่ยผมก็จะเป็นนักเที่ยวเนี่ยแหละครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นนักเที่ยวตัวยงอยู่เหมือนกันนะครับเที่ยวมันตลอดเลยนะครับตั้งแต่ โรงน้ำชาสมัยนั้นเนี่ยราคา70 บาท แถมน้ำขวดหนึ่งกระโถนใบหนึ่งนะครับใครที่เคยอยู่ในยุคนั้นก็จะทราบดีนะครับว่าโรงน้ำชาสมัยนั้นเป็นยังไง ราคาเนี่ย70 บาทจริงๆครับแถมน้ำ1ขวดกระโถน1ใบนะครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องเก่าๆนะครับที่นำมาเล่าให้ท่านได้ฟังนิดๆหน่อยๆนะครับพอเป็นกระแสนะครับ ก็ประสบการณ์ของผมเรื่องผู้หญิงนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่งนะครับที่ มีผู้หญิงเนี่ยมาชอบมา หลงมารักก็เยอะพอสมควรนะครับทั้งที่หน้าตาผมก็ไม่ได้หล่อเหลาอะไรนะครับ พูดไปแล้วก็จะหาว่าโม้ ก็มีคนก็ยังมาติชมผมอยู่เหมือนกันนะครับว่าผมเนี่ยมันโม้แต่จริงๆแล้วไม่ได้โม้นะครับมันเป็นเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นกับผมจริงๆนะแล้วจริงๆผมก็เป็นนักเที่ยวนะผมชอบเที่ยว ผมอยู่เป็นคนฝั่งธนบุรีนะครับก็สมัยก่อนนะก็จะเที่ยวตลอดแล้วครับ มีงานมีการทำตั้งแต่อายุ19นะครับก็ทำงานแล้วก็ส่วนมากก็จะออกต่างจังหวัดนะครับ เวลาออกจังหวัดออกต่างจังหวัดทีนะก็ จะได้ท่องเที่ยวทีนะครับเที่ยวหมดแล้วครับทั้งเหนืออีสานใต้เนี่ยผมไปมาหมดแล้วครับแล้วก็ ไปที่ไหนก็นั่นแหละครับแวะที่นั่นนะครับ รายได้ก็วันละ65 บาทเองนะครับแต่ว่าค่าลงน้ำชาเนี่ย70 บาท ก็ต้องมีโอนะครับก็จะทำโอทุกวันนะครับ ถ้าไปต่างจังหวัดทีก็จะได้โอมากหน่อยนะครับเพราะนั้นก็จะ พาเพื่อนหรือว่าชวนเพื่อนชวนอะไรไปเที่ยวกันอยู่เรื่อยนะครับ พอเลิกงานเสร็จก็ ไปเที่ยวต่อกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงวัยรุ่นนะครับ ที่เราก็ยังร่างกายเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ก็ มีความต้องการทางเพศก็สูงอยู่นะครับสำหรับผู้ชายทุกๆคนเนี่ย พอประสบการณ์ผมก็ถือว่าโชคโชนไม่ใช่เล่นอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ จะแนะนำให้ท่านหญิงนะครับก็ ควรจะปฏิบัติเนี่ยแหละครับ ก็ทำตัวให้ มีเสน่ห์ด้วยไม่ใช่ว่าเครื่องรางของขลังเนี่ย มีเสน่ห์แล้วเนี่ยตัวเรานะไม่ได้ทำตัวให้มีเสน่ห์เลยเนี่ยมันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับสำหรับเครื่องรางเนี่ย เราต้องทำตัวให้มีเสน่ห์ด้วยนะครับให้สามีรักสามีหลงเนี่ย มันก็ไม่ยากนะครับ สำหรับท่านหญิงเนี่ยก็ลองทำลองปฏิบัติดูนะครับ สมมุติว่า การที่เราร้อง ครวญครางเบาๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะกระตุ้นอารมณ์ทางเพศของ สามีเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เวลา เขา ปฏิบัติต่อเราเนี่ยก็ แอนอกรับเลยนะครับ <laughs> บอกว่าแอนอกรับเลย เวลาเขาจะจับพริกจับหมายจับอะไรเนี่ยก็ไปตามมือเขานะครับ เนี่ยตรงเนี้ยผมบอกเลยผู้ชายเนี่ยก็จะชอบมากนะครับ แล้วก็ปฏิบัติ อย่างดีที่สุดเนี่ย สำหรับท่านชายเนี่ยก็จะชอบมากนะครับ ท่านหญิงเนี่ย ผมว่าถ้าปฏิบัติอย่างนี้นะครับ ก็สามีก็จะรักแล้วก็จะหลง เลยทีเดียวเชียวนะครับ <laughs> ก็ลองดูนะครับลองดูเราไม่ใช่ว่านอนแข็งทื่อเป็นท่อนไม้เนี่ยมัน ไม่มีเสน่ห์เลยนะครับ เราพยายามทำตัวให้ มีเสน่ห์ขึ้นนิดนึง อาบน้ำอาบท่าทำตัวให้หอมก่อนที่จะมี เพศสัมพันธ์หรือว่าอะไรกับสามีเราเนี่ยนะครับ ก็ตามใจสามีเขาหน่อยนะครับก็จะได้รักเรามากๆ <laughs> แล้วก็สำหรับส่วนท่านชายเนี่ยนะครับ ท่านชายเนี่ยก็ควรจะปฏิบัติต่อ ภรรยาเนี่ย เขาเรียกว่าโดยละมุนละม่อมนะครับ เราเนี่ย พยายามหาจุด ที่ภรรยาเราเนี่ยหรือว่าคู่ครองเราเนี่ย ชอบที่สุดนะครับ ชอบที่สุดนะครับโดยการเล้าโลมเนี่ย <clears throat> ตั้งแต่หูใบหูหรือว่าติ่งหูนะครับแล้วก็ไล่มาซอกคอ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึงหน้าอก แล้วก็ จักแร้นะครับจักแร้เนี่ยก็ลองเข้าไปสัมผัสดูนะครับ ท่านหญิงบางท่านเนี่ยก็จะชอบมากนะครับ ใช้ ลิ้นเนี่ย เขี่ยที่จักแร้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะ ผู้หญิงบางท่านเนี่ยก็จะชอบมาก แล้วก็ ไหลเล้าโลมไปเรื่อยๆนะครับ จน มีเสียงลมหายใจเนี่ย ของภรรยาเราเนี่ยดังเลยนะครับหายใจดังแล้วก็หายใจถี่นะครับนั่นแหละครับคืออาการ ของความต้องการของเขาเนี่ยก็ถือว่าถึงจุดที่สูงสุดแล้วนะครับ เราก็พยายามทำไปเรื่อยๆนะครับหาจุดที่ภรรยาของเราเนี่ยชอบที่สุดเนี่ยลองดูนะครับใครที่ยังไม่เคยทำอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บจับยัดปั๊บเนี่ย <laughs> แล้วก็มันไม่ได้เรื่องได้ราวแล้วครับมันไม่ทำให้ ภรรยาของเราเนี่ยรักหลงเราได้นะครับลองดูนะครับลองหาจุดอะไรเนี่ยที่ภรรยาเราเนี่ยชอบมากๆเลย ลองหาดูนะครับ สำหรับ คลิปเนี่ยมันก็จะ ออกไปทาง เลทนิดๆนะครับ <laughs> แต่ว่า ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ของผมเนี่ยก็ได้ผ่านมาเยอะพอสมควรนะครับสำหรับท่านหญิงเนี่ย ก็เนี่ยแหละครับก็ลองเล้าโลมเขาดู จนมีลมหายใจของเขาเนี่ยที่ถี่แล้วก็หายใจแรงเนี่ยแหละครับ ความปรารถนาของภรรยาเราเนี่ยก็ถือว่า ได้จุดที่ ตามที่เราต้องการแล้วนะครับคือจุดสูงสุดแล้วเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำยังไงให้ขนขาเขาลุกได้นะครับ เราลองหาวิธีดูนะครับเราโลมไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าขนขาเขาลุกเมื่อไหร่เนี่ย นั่นแหละครับ ได้อารมณ์เต็มที่แล้ว <laughs> ลองดูนะครับ ลองปฏิบัติดู เราก็จะมาคุยถึงอินกันต่อนะครับ นี่แหละครับ ก็ เครื่องรางชนิดเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นเครื่องรางที่ มีมนต์เสน่ห์มากๆเลยนะครับ ใครเห็นใครก็อยากได้นะครับส่วนของผมเนี่ยก็มีเก็บอยู่แค่ คู่เดียวนี่แหละครับก็จะเก็บเอาไว้ ดูเอาไว้ชมเพราะว่า ใต้ฐานเนี่ยก็จะ บรรจุ ด้วยว่านดอกทองนะครับแล้วก็ผสมด้วยนาง ผงนางอกแตกเนี่ยก็ถือว่ามีพุทธคุณทางด้านมหาเสน่ห์ที่รุนแรงนะครับ รุ่นเนี้ยท่านครูบาบุญมาเนี่ยท่านก็อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มีการตอกโค้ดตอกหมายเลขกันปลอมแปลงนะครับ ก็รุ่นนี้สร้างมาตั้งแต่ปี 58 แล้วนะครับนันนี้จะค่อนข้างหายากเลยนะครับเพราะว่าสร้างน้อยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อสำริดลมดำ เพ้นทองที่ผมมีนะครับก็จะสร้างแค่599 คู่เท่านั้นเองนะครับ ก็ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่มีเครื่องรางชนิดนี้อยู่นะ ก็เอาไว้ดูไว้ชม เวลาเหงาๆนะครับ อันนี้ก็อายุผมก็มากแล้วก็ เรื่อง ผู้หญิงหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากมายแล้วนะครับก็ อยู่ไปก็ ตาม อายุนี่แหละครับอาจจะ ไม่ได้ไปสนใจเรื่องผู้หญิงอะไรแล้วพวกเครื่องรางของขลังด้านมหาเสน่ห์หรือว่าอะไรพวกนี้ผมก็เก็บไว้ดูนะครับ ไม่ได้นำมาใช้อะไรหรอกครับ เก็บไว้ดูเล่นๆเพลินๆ <laughs> เวลาเหงาๆเนี่ยแหละครับถ้าใครสนใจ ที่ยังไม่เคยมี อิ้นคู่ลองมาเอาไว้ใช้นะครับก็ลองไปศึกษาหากันดูนะครับ ก็สำหรับพระเกจิอาจารย์ ต่างๆเนี่ยที่สร้างรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเราได้ของที่มีเสน่ห์ แล้วเนี่ย ตัวเราเนี่ยต้องทำให้เป็นเสน่ห์ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าได้ของเสน่ห์มาแล้วเนี่ยตัวเราเนี่ยไม่มีเสน่ห์เลยเนี่ย มันก็ใช้อะไรไม่ได้ผลหรอกครับ ก็ ลองไป หาดูนะครับถ้าใครอยากได้ใครสนใจก็ สำหรับเครื่องรางชนิดเนี่ยผมก็ แนะนำให้อีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นเครื่องรางด้านเมตตามหาเสน่ห์แล้วก็ค้าขายก็ดีนะครับ สำหรับเรื่องโชคลาภเนี่ยก็พอมีอยู่บ้างนะครับสำหรับเครื่องรางชนิดนี้เนี่ย ก็น่าสนใจแล้วก็น่าศึกษาดีนะครับสำหรับเรื่องอินเนี่ย เพราะอินเนี่ยก็จะเป็นวัตถุ เครื่องรางเนี่ยที่ส่วนมากก็จะ ทางภาคเหนือเนี่ยครูบาอาจารย์ทางภาคเหนือเนี่ยก็จะสร้างกันนะครับ ใครสนใจก็ลอง หากันดูนะครับ ลองมาใช้พุทธคุณดูว่าจะมีความเข้มขลังขนาดไหนแต่สำหรับผมตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เก็บเอาไว้ดูเฉยๆ <laughs> เพราะว่าหมดวัยที่จะใช้แล้วนะครับ ก็ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ